มันมีโปรโมชั่นค่ะทุกคน <laughs> มันเป็นบุฟเฟ่ค่ะ เราไม่ได้กินบุฟเฟ่เพราะว่าบุฟเฟ่มันมีเฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ Sunway Velocity Mall นะคะ เพราะว่าเราจะไปกิน Bar-B-Q Plaza ค่ะ ที่นี่ก็มีนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบมีสาขาเยอะ ที่จำได้ก็น่าจะมีที่แถวบูกิตจาริวนู่น แล้วก็มีที่ Sunway ที่ไหนอีกไม่รู้ค่ะ แล้วก็มีที่ Sunway Velocity นะคะ ใครจะมาก็สามารถเดินทางได้ด้วย Grab หรือว่า เอ็ม อาร์ ที ค่ะ นั่ง เอ็ม อาร์ ที มาลงที่สถานีครอกเพลน เดินมานิดหน่อยนะคะก็ก็จะถึง Sunway Velocity นะคะ ส่วนตรงข้าม Sunway Velocity ก็จะเป็นพวกอีเกีย แล้วก็ไมทาวค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือนัดน้องไว้อยู่ นัดน้องส้มนะคะ แล้วก็มากับพี่เจ คุยกันก่อนหน้า เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปกินที่จอนนี่ก็คือเป็นร้านตรงข้างๆ ก็เลยคุยกันว่าถ้าเกิดมีบุฟเฟ่ต์นะคะ เราก็จะมากัน เราไม่ได้กินบุฟเฟ่ต์เพราะว่าบุฟเฟ่ต์มันมีเฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์
Two days later.
วันนี้เราจะมาบุก Bar-B-Q Plaza นะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเรามามันไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์เพราะว่าเรามาวันเสาร์เหมือนแบบว่าเป็นวันหยุดอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะไม่เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ วันนี้เราก็เลยมาอีกรอบ ก็คือรอบที่แล้วมาวันเสาร์พอวันจันทร์ก็มาเลย เพราะว่ากลัวมันหมดโปรโมชั่นก่อน เขาบอกว่าโปรโมชั่นจะมีจนถึงวันที่ สิบสาม นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นโปรโมชั่น ไม่ได้มีบ่อยๆนะ
Okay.
เราก็ได้โต๊ะแล้วนะคะตอนนี้ เขาบอกว่ามี refill แล้วค่ะดีใจมาก แล้วก็กำลังจะรอเขามารับออเดอร์นะคะ นี่เราก็ได้น้ำจิ้มแล้ว แล้วเราก็มีน้ำจิ้มมาเองนะคะ สูตรกาญจนาค่ะ เราก็จะกินไข่ผัด คนเต็มร้านแล้วค่ะเขาให้นั่งโต๊ะเป็นโต๊ะ มันก็จะนั่งไม่ได้เยอะ แนะนำให้มาก่อนหกโมงเย็นเนาะ เพราะว่าหลังจากหกโมงเย็นก็คือจะเป็นเวลาที่คนเขาเลิกงานกันก็จะมา แล้วก็อาจจะต้องได้รอนิดนึงนะคะ ถ้า หรือว่าถ้าเกิดแบบเออใครว่างจะมาตอนช่วงกลางวันอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะเผื่อแบบใครทำงานแล้วก็หยุดวันธรรมดาไม่ได้หยุดวันเสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้ค่ะ การก็ไม่เคยกิน Bar-B-Q Plaza ที่บ้านเรานะคะ ไม่รู้ว่ายังไงแต่คิดว่าก็แก้ขัดได้นะคะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ